EP 2 จ้าทุกคน อื้อหือ มีคนบอกว่าเห็นผมกินข้าวแล้วอร่อยขึ้น เขาบอกว่าเห็นผมกินข้าวเปล่าแล้วรู้สึกเหมือนข้าวจะอร่อยขึ้น เนี่ยทุกคน วิธีการกินผมก็คือจะเอากะหล่ำใส่อย่างนี้นะ อันนี้เราไม่ต้องกินนะทุกคน เราไม่ต้องกินนะทุกคน อันเนี้ย ทุกคนชอบกินตำอะไรกันก็คอมเมนต์บอกนะ ผมจะเข้าไปอ่าน เผื่อผมเกิดไอเดีย ผมจะได้ลองสั่งตามคอมเมนต์ แต่ละคนคอมเมนต์ดูว่าเขากินตำอะไรกัน ผมก็ไม่รู้จะกินตำอะไรไปถึง ขอบคุณที่ติดตามผมนะ FC ใครเม้นแรกผมรักเลยนะบอกเลย อื้อหือ นี่คือข้าวปั้นของประเทศไทยนะทุกคน เป็นข้าวจากญี่ปุ่นเลยนะฮะ เดี๋ยวดึกๆ เรามากินมาม่าต่อกัน สำหรับวันนี้เวลาหมดแล้วนะทุกคน ต้องขอลาไปเพียงพาร์ท 2 เท่านั้นนะ ผมจะไปดูหนังแล้ว กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วย ขอบคุณครับ